ศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยทิวาเขมราฐรับแจ้งศูนย์สั่งการ 1669 อุบลราชธานี เหตุรถยนต์กระบะพลิกคว่ำติดภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย และเสียชีวิต 1 ราย เจ้าหน้าที่พร้อมอาสาสมัครเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมอุปกรณ์ตัดทาง ที่เกิดเหตุพบเป็นรถกระบะนาวาร่าสีดำอยู่ในสภาพพังยับ ชนกับต้นไม้ตกลงน้ำทุ่งนาข้างทาง บริเวณทางโค้งบ้านโป่งเป้าตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี ภายในรถพบผู้บาดเจ็บเป็นชาย1รายหมดสติ ไม่รู้สึกตัวมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะอาการสาหัส เจ้าหน้าที่แพทย์เวรโรงพยาบาลโพไซเจ้าหน้าที่กู้ภัยทิวาเขมราฐเร่งให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บออกจากรถส่วนผู้บาดเจ็บอีก1รายกู้ชีพโพไซให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลโพไซทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายภูมินทร์ภักดีนอกอายุ 28 ปีอยู่ที่ตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา วันศิลป์ พีระศรีอุบลราชธานี 15 กันยายน 2563 ที่ My Way Art Studio อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีพบกับกิจกรรมตลอดทั้งวัน ถึงเวลา 22 นาฬิกา เวลา 10 นาฬิกาชมการวาดภาพจากศิลปินเมืองอุบล ผลงานศิลปะในสวนและในสตูดิโอ 19 นาฬิการ่วมจุดเทียนและร้องเพลงซานต้ารูเซีย เวลา 19 นาฬิกา 20 นาทีพบกับวงดนตรีสายเลือดศิลปากร ศิลปินวงบรรณิกาดิน นายปรีดาอุ่นอุดมนายอำเภอโขงเจียม นายอุทัยนิปัตการสุนทร สาธารณสุขอำเภอโขงเจียม นายวนิกเกียรติยิ่งพันธ์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอโขงเจียมลงพื้นที่เตรียมต้อนรับคณะสมุหราชองครักษ์และกองกิจการในพระองค์ ซึ่งจะมีกำหนดเดินทางมาประชุม และสำรวจพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้า และซักซ้อมการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาและสถานบริการสาธารณสุขชุมชนบ้านปากลา พบกับการประกวดน้องหล้าคำแพงประจำปีการศึกษา 2563 ตามฮอยวรรณกรรมพื้นบ้านสืบตำนานวาทศิลป์ถิ่นอีสานในวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมสนุกสนานไปกับศิลปินรับเชิญ สาขาวิชานาฏศิลป์และการละครมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้ารับประทานเกียรติบัตรจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีรองอธิบดีกรมการศาสนาเป็นผู้แทนพระองค์ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูเกียรติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องในวาระได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพจากองค์การยูเนสโก กฐินสามัคคี 22 ตุลาคม 2563 นี้แจกหนังสือฟรี พุทโธหายกับโรงเรียนเสียดายแดด ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีวัดป่าศรีแสงธรรมเพื่อสมทบทุน สร้างหอไตรมณฑป 150 ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ณ วัดป่าศรีแสงธรรมบ้านดงดิบ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีท่านที่ต้องการจะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี สามารถบริจาคได้ที่วัดป่าศรีแสงธรรม ธนาคารกรุงไทย สาขาโขงเจียม เลขที่บัญชี 338-041-8374 Kick Off สายไฟฟ้าลงใต้ดินเริ่มวันที่ 9 เดือน 9 เวลา 17:09 น.โครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเข้าดำเนินการตามโครงการดังกล่าวและจะมีพิธี Kick Off สายไฟฟ้าลงใต้ดิน ซึ่งทางเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดพิธีเปิดเริ่มต้นการดำเนินการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินในวันที่ 9 กันยายนนี้ ณ ลานเทียนทุ่งศรีเมืองสำหรับโครงการนี้มีพื้นที่นำร่อง2เส้นทางคือ 1 ถนนอุปราชช่วงวงเวียนน้ำพุ ถนนชยางกูล ช่วงแยกตัดถนนสุริยาตหรือแยกปั๊มเอสโซ ระยะทาง 1.4 กิโลเมตร 2 บริเวณรอบทุ่งศรีเมือง ช่วงถนนเขื่อนธานี ถนนศรีนรงค์ถึงถนนพโลรังฤทธิ์ระยะทาง 1.7 กิโลเมตร ระยะการดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี 2564 นี้ นายวีรชาติจันทราพรนายกอบต.หัวเรือเป็นประธานเปิดงานในโครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนตามพระราชปณิธานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโครงการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ณ บ้านหนองเม็ก หมู่ 6 ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองอุบลราชธานีขอแสดงความยินดีกับรางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบ ดร.ไพศิษฐ์ศรีสมุทรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวเข้ารับโล่รางวัลโรงเรียนพอเพียงต้นแบบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจากนายทวีเสริมภักดีกุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นณโรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพผลการประชุมครม.วันที่ 8 กันยายนครม.มีมติเห็นชอบให้ขยายเวลาการชดเชยรายได้ให้แก่ลูกจ้างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากสำนักงานประกันสังคมจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากกำหนดเดิมคือเดือนสิงหาคม 2563 ขยายเวลาเป็นตุลาคม 2563 พร้อมให้สำนักงานประกันสังคมเร่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเลขบัญชีของผู้ได้รับสิทธิ์ให้ใช้เลขบัตรประชาชนโอนผ่านพร้อมเพย์แทนเพื่อให้สะดวกรวดเร็วในการให้บริการ